สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ โรมก้าวไกลแจง ไม่เคยข่มขู่ไล่ที่ชาวบ้านเกาะงำ ซัด สิระ ชัยยันต์ ใช้ลูกไม้สกปรก จ่อฟ้องกลับจากกรณีนายสิระ เจนจาคะ ประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน นำประชาชนรายหนึ่งพร้อมครอบครัว ที่อาศัยอยู่บนเกาะงำ จังหวัดภูเก็ต พร้อมภรรยาและลูกชาย3คน แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน โดยกล่าวอ้างว่าถูกสสคนหนึ่งที่เป็นกรรมาธิการกฎหมาย พร้อมพวกลงพื้นที่เกาะงำ ข่มขู่ขับไล่ และบังคับให้เซ็นเอกสาร เพื่อรื้อถอนที่พักอาศัย ภายในระยะเวลา2เดือน ชาวบ้านที่เป็นชายผู้สูงอายุกล่าวอ้างว่า เหตุการณ์ครั้งนั้น สสคนหนึ่งได้เดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำตัวลูกชาย2คน ไปกักขังและสอบปากคำ เพื่อดำเนินคดีกับครอบครัวนายชัยยันต์ ผลสุวรรณ สส.ปทุมธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะโฆษกกรรมาธิการ กล่าวว่ากรรมาธิการได้รับเรื่องนี้มาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 พฤติกรรมของสสรายนี้ เอาหน้าที่มาข่มขู่ เพื่อจะเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ กรรมาธิการได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ทั้งจากผู้อาศัยข้างเคียง และกรมป่าไม้ ได้หลักฐานเป็นภาพถ่ายว่า สสรายนี้ลงพื้นที่ในวันดังกล่าวจริงพบว่ามีการนำเด็กไปควบคุมตัวที่สำนักงานป่าไม้ ใช้เวลาควบคุมตัว 8-10 ชั่วโมง โดยไม่ได้รับประทานอาหาร และไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆ เพียงอ้างว่านำตัวไปเพื่อปรับทัศนคติ แม้ผู้เสียหายพยายามแจ้งความดำเนินคดีแล้วหลายครั้ง แต่เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เพราะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ในพื้นที่ หลังจากนี้อาจต้องขอให้กรรมาธิการพิจารณาเรื่องการคุ้มครองพยานด้วยขณะที่นายสิระได้นำภาพถ่ายขณะลงพื้นที่กล่าวเชิงตั้งคำถามว่าสสคนนี้มีอำนาจหน้าที่อะไร เพราะในคำชี้แจงของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ระบุว่าสสคนนี้ลงพื้นที่ในฐานะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ทั้งที่ในข้อเท็จจริงในเวลานั้นยังไม่มีการแต่งตั้งกรรมาธิการชุดนี้ จึงขอตั้งข้อสังเกตว่ามีสิทธิอะไรถึงอ้างแบบนี้ จึงต้องตรวจสอบการกระทำเพราะอาจเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ ทั้งที่กรมป่าไม้ยืนยันว่าพื้นที่ที่ครอบครัวผู้เสียหายอาศัยอยู่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้ ต้องตรวจสอบว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ หากพบว่ามีความผิดจริง ตนจะขอมติจากที่ประชุมกรรมาธิการเพื่อถอดถอนออกจากการเป็นกรรมาธิการ รวมถึงส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติดำเนินการตรวจสอบต่อไป ล่าสุดนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าจากกรณีที่คุณสิระ เจนจาคะ สสพลังประชารัฐ และคุณชัยยันต์ ผลสุวรรณ สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทย ได้ร่วมแถลงข่าวว่ามีประชาชนที่เกาะงำ จังหวัดภูเก็ต มาร้องเรียนว่าถูกผมข่มขู่ให้ออกจากพื้นที่นั้น ผมขอเรียนว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น นี่คือการใช้ลูกไม้สกปรก ใช้เรื่องเท็จในการใส่ร้ายทางการเมือง เพื่อหวังผลทำลายความน่าเชื่อถือของผมและพรรคก้าวไกลในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ไหนๆคุณสิระและคุณชัยยันต์หยิบเอาเรื่องนี้มาพูดแล้ว ผมก็จะอธิบายให้ได้เกิดความชัดเจนกันไป ผมได้ลงพื้นที่ในงำหรือบ้างเรียกเกาะฮัม2ครั้งด้วยกัน คือช่วงเดือนมกราคม 2562 และกันยายน 2562 ตอนที่ลงพื้นที่ดังกล่าวครั้งแรก เป็นช่วงการหาเสียงที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านพารา ซึ่งอยู่ฝั่งของเกาะภูเก็ตว่าชาวบ้านไม่สามารถไปเยือนเกาะดังกล่าวได้ เพราะไปแล้วมีการใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า ข่มขู่ว่าจะทำร้าย ซึ่งชาวบ้านพารามีความกังวลว่าอาจจะมีกระบวนการให้นายทุนมายึดครองเกาะนี้เป็นเกาะส่วนตัว ผมจึงถือโอกาสนั้นลงพื้นที่ดังกล่าว พบว่าเป็นเกาะที่ยังมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ไม่พบเห็นใครอยู่บนเกาะดังกล่าว แต่ต้องย้ำว่าตอนลงพื้นที่ครั้งนั้น เราอยู่เฉพาะหน้าหาดเท่านั้นไม่ได้สำรวจลึกเข้าไปในเกาะ ผมลงพื้นที่เกาะงำอีกครั้ง เมื่อกันยายน 2562 ซึ่งชาวบ้านบ้านพารายืนยันกับผมอีกครั้งว่ามีความพยายามเอาเกาะงำนี้เป็นเกาะส่วนตัวจริง จึงมาร้องอย่างผมเพื่อขอให้ช่วย ผมจึงลงพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งการลงครั้งนี้เป็นการลงร่วมกันกับทางป่าไม้ เหตุที่ลงพร้อมกับป่าไม้ ผมทราบว่าทางชาวบ้านน่าจะประสานลงพื้นที่กับทางป่าไม้มาอีกทางหนึ่ง จึงได้มีการลงพื้นที่ร่วมกัน เพราะมีชาวบ้านมาร้องเรียนว่ามีคนบุกรุกพื้นที่เกาะ มีอาวุธปืนยิงไล่คนที่เข้าใกล้ ผมจึงลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพื่อตรวจสอบเบื้องต้น จึงได้พบกับครอบครัวดังกล่าว ซึ่งทางป่าไม้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่าไม้จริง และมีการปลูกบ้านอยู่อาศัย ทางป่าไม้จึงแจ้งกับทางครอบครัวดังกล่าว ให้ออกจากพื้นที่ภายในเวลาที่กำหนด โดยไม่มีการข่มขู่แต่อย่างใดผมขอยืนยันว่าตัวผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวข้องกับที่ดินบนเกาะงำเลยแม้แต่น้อย และภายหลังจากที่ลงพื้นที่ครั้งนั้น ผมก็ยังไม่เคยได้ไปเกาะแห่งนั้นอีก ส่วนประเด็นที่กล่าวหาว่ามีการคุกคามกักขังหน่วงเหนี่ยวเด็ก ผมขอยืนยันว่าไม่ได้มีการแตะเนื้อต้องตัวเด็กแม้แต่น้อย ผมเองคงไม่มีความสามารถทำแบบนั้น ณ เวลานั้นผมเป็นสสได้แค่6เดือน ที่สำคัญเป็นสสฝ่ายค้าน จะเอาเด็กไปขังไว้สำนักงานป่าไม้ ข้าราชการที่ไหนเขาจะยอมให้ผมทำแบบนั้น สุดท้ายนี้ไม่ว่าการหยิบเรื่องดังกล่าวมาโจมตีผมในจังหวะเวลานี้จะเป็นไปด้วยมูลเหตุจูงใจอะไรก็ตามผมพร้อมที่จะยืนยันข้อเท็จจริงในทุกประเด็นทุกกระบวนการและหากว่านี่คือขบวนการใส่ร้ายป้ายสีผม ผมจะดำเนินการทางกฎหมายกลับอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ